อันนี้เป็นของนายกอบต.ทุ่งชัยนะครับ ตอนนี้กำลังจุดชนวนแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้พี่น้องเอ้ยขึ้นจนทะลุฟ้าเลยครับว่าที่นี่ ข้างอยู่ฟ้าบุญแล้วครับจะฝ่าลงมาเด้อ เออลงมาลงมาลงมาลัง นั่งอยู่บนฟ้าบุญแล้วครับพี่น้อง โอ้ยนั่งแล้วนั่งแล้ว นั่งแล้วนั่งแล้ว พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ล่ะครับ กล้องใช้กล้อง วีโว่ บ่ชัดเหมือนกล้องมือถือเอ้ยเหมือนกล้องทั่วไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อว่าการเอาบั้งไฟขึ้นฐานจุดเพิ่น มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC อยู่ต่างๆประเทศนะ มาเบิ่งนำกันครับ
รหัส015หมู่6ส่งเข้าประกวด
อันนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟอยู่
ศูนย์เวลาฐานจุด
บ้านทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อ
เอาครับ
ถอยแล้วพี่ถอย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 ก่อน
015หมู่6จงโชคดี
ถอยไปทางไหนเฮานี่ลบเรื่องพี่บ่
ทรงเมตตาชาวประชา รำคน คนไปไร ทำร่วมจิต ทำน้ำใจ เฮา เพื่อพันเก่า ทำน้อมนำใจ ทางร่วมจิต ศีลทำนำใจเฮา เพื่อขับเก่าหลาทำน้อมนำใจ นาคราชราชาผู้เรืองเดชของประเทศเขตสยามได้อาศัย นาคราชราชา
จะได้ถ่ายภาพบ่มีโดรนเนาะ เอาเก้าอี้มายืนสูงได้ไหม
ถ่ายแบบไหน
เอาสูงเลย
ถ่ายไหน
ยิ้มครับ ยิ้มนานๆครับ ยิ้มนานๆยิ้มยิ้มกว้างๆครับยิ้มกว้างๆสวยงามมาก
โอเค
พร้อมแล้วจะเดินเลยนะครับ เดินเปิดเครื่องเสียงเลยครับไป จวดจวดหมอลำซิ่งหมอลำซิ่ง
เชิญเลยครับเปิดเครื่องเสียงไปเลย
ครับผม
นางรำหน้าเดิน นางรำเดินเลยครับ
เอาขาเดินนะครับอย่าหน้าเดิน
ตอนนี้ขบวนนางแห่กำลังออกจากลานทุ่งพญานาคนะครับ
บั้งไฟขยับตามครับรถบั้งไฟ
เอาเปิดเพลงเปิดเพลงจวดจวดเปิดเพลงจวดจวด ไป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  เอาจวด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  เอาเพลงมันๆเลยครับ เอาหมอลำซิ่งเลยครับหมอลำซิ่งเลย พร้อมเลยครับเปิดเลยครับ
อันนี้เป็นบั้งไฟตะไลนะครับ บั้งไฟตะไล เป็นบั้งตะไล
พี่สาวด้วยนะครับ
บั้งไฟตะไล
เอาเชิญครับไปไกล
จดหมายใครมีสามซองส่งน้อง
บั้งไฟที่นี่จะเป็นบั้งไฟตะไลนะครับบั้งไฟตะไล
เจ้าบ่าวก็เดินส่งมาเป็นเดินจะไม่อนงจากชายวันติดป่า
ลานพญานาคที่วัดทุ่งชัย ตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผมเคยมาถ่ายลงคลิป เมื่อประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับที่พญานาค เดี๋ยวออกไปที่ข้างบั้งไฟนะครับตามมาครับผม
แฟนเห็นใจ น้องคงจะบอกไว้ จะบอกไว้ให้หัวใจเขาดีอาจ
เขามาของเขามาจีบฉันก็เขาเรียบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอสีมาพอตั้งหลายเทื่อเจ้าความเร็วจอสีมาพอตั้งหลายเทื่อสมพ่อแม่โคเสือความเนื้อเสือใจ ส่วนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่เพราะมันตัวเพื่อใจอยากคอย
และมี หลวงปู่
ฉิม
องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตำบลทุ่งชัย
ครับผม
สักการะกราบไหว้เป็นประจำ
นางล่ำห่อนไปได้ก็อดเอาได้
ไหว้บูชาหลวงปู่ชิมนามลือเรื่อง เป็นหลักเมืองหลักธรรมนำนานมาลูกหลานธงชัยได้กราบไหว้บูชา ส่งทุ่งชัยสมบูรณ์ข้าวปูปลาลวดลายงามตาผ้าไหมทุ่งชัย ทุ่งชัยแม้ใครได้มาเยือน กี่ปีเดือนยังติดตราตรึง
เพลงนี้ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของตำบลทุ่งชัย
ครับผม
ใจ
ฟาดออกมาแบบบอกมาฟ้อนได้เลยเพลงนี้ร้องได้พร้อม
ประเพ ณีบั้งไฟแสนชาวทุ่งชัยจัดยิ่งใหญ่เรื่องลือไกลไป
ปีนี้มื้อนี้ฟ้อนอ่อนกว่าเมื่อวาน เมื่อวานมันฟ้อนย่ำคำ มื้อนี้ฟ้อนย่ำแดดมันถือแดดมันเลยอ่อน
โอ้คือกี่เพิงกันวะ
ครับตบมือสัวๆนะครับครับครับทางหนองคบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
สวดสว
ตรงเขียวกันแล้วนะครับ
ธงเขียวขึ้นแล้วครับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย
นำ
จงโชคดีโชคหมาน
โดยนายสว่างดวงอาจนะครับแล้วก็ทีมมา
พัดประรัตน์ บุญวัชรพลกาแก้วและน้องๆทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลด้วยทุกคนครับ
เอาบังแรกบังเปิดสนามนะครับเปิดมาแล้วครับอย่างสวยงามเป็นการเปิดศักราชที่สุดยอดสุดยอดของลำโตขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่น้องที่อยู่ทางหนองแคน ให้สังเกตบังไฟนะครับลมไปทางนั้นเด้อ
ตอนนี้ลมมาเข่าขี้ฟ้ารีบๆนะครับตอนนี้เบิ้งตอนขึ้นได้สวยงามตอนลงสิเป็นยังไงพอจำลอง
เบิ้งเอาพี่น้องเก้าอี้มีบ่เปมีบ่
สิจบแบบเท่ๆหรือสิจบแบบไหน หรือสิหักเนี่ยเขาก็ว่ากันไป
เบิ้งเอาเบิ้งเอา จากค่ายทีมงานหมู่สามนะครับนี่
ยังบ่ทันสุดยังขึ้นไปเรื่อยๆเอาลงมาแล้วครับลงมาเรื่อยๆ
คอยหอกคอยหอนคอยย้อนคอยดึง
หาอยู่มองอยู่
ดึงไว้ดึงไว้
หาอยู่มองอยู่มองเศร้าพลิกซ้ายพลิกขวา
โอ้ยเก้าอี้ไปใส่เบิร์ดเก้าอี้
มาแล้วมาแล้วลมกำลังมา
ลมใส่มาตื้อ โอ้ย
จะเป็นบั้งไฟตะไล
พี่น้อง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 
เราเหล็กนะครับ
ครั้งแรกแหกหมาน
เป็นเราเหล็กไม่ใช่ แผ่น PVC
มอบกันเทศให้กองอำนวยการเป็นจำนวนเงิน
เราเหล็กนะครับ
102
120 บาทครับกันเทศอบตพงไส้ โอ้
นี่คือ ฐานจุดบั้งไฟเด้อพี่น้องใครบ่เคยเห็น เดี๋ยวเขาก็กำลังไม่ยาอยู่ เดี๋ยวกำลังเสียขึ้นฐานบั้งไฟอีกรอแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ประมวลเราแม่หน่อยซ้ำนี่
ดัง อ๋อ นี่แหละครับ
เห็นบ่ชัดบ่
ชัดชัดชัด
ครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับสร้างพ่อใหญ่ผู้ที่เพิ่น
เปียมมาเลย
ไม่ใช่เปียมบ่ครับ
เปียมคงสี
ผู้ก่อตั้งผู้เฮ็ดมาก่อนแล้วบ่ครับแบบนี้
เราเฮ็ดแต่ละเป็นเด็กหน่อย
เฮ็ดตั้งแต่เล็กหน่อยแล้วเป็นบ่ครับ
อะไรเนาะ
แต่เฮ็ดบอกไปหาง
อ๋อ
เจ้าฉบับเนาะ
ตะกี้
เจ้าฉบับตะไลเนาะ
เล่าเล็ก ไปหางเล่าเล็กไปเลย
ต้นตำนาน
พี่น้องสังเกตเบื้องกงนี่จะหนานะครับ หนาซ้ำหมึงไฟตะไลล้านกุดหว่าเลยแต่ว่า อันนี้จะ แคบหน่อยนะครับ เป็นหมึงไฟขนาดท่อ3นะครับเป็นบ่
สองหู
ท่อ3 2หูนะครับอยู่นี่จะในหมุนบ่ครับตอนจุด
หมุนครับหมุนซอย
หมุนซอยมันบ่ครับ
หมุนซอย
โอ้หมุนซอย
หนึ่งสอง จุดแล้วหมุน
อันนี้บ่ได้กลางลมครับเนี่ยบ่ได้กลางลมคือลงมาเลยเป็นกรงสูตรนะครับไง โอ้เป็นกรงธรรมชาติกรงสูตร
กงสูตร
นี่สังเกตเบิ่งกรงจะยาวพี่น้อง ล่ำนี่จะบ่ได้เอาไว้ตรงกลางนะครับเอาไว้ข้างบน น่าจะเป็นสูตรนะครับน่าจะมีรายละเอียดเหมือนบั้งไฟหางกันแหละ มีการทวงกันอย่างเนาะครับเนาะ
เมียนครับทวง
กันมัน ครับ แบบนี้ครับแบบบั้งสถิติตั้งแต่จูดมานี่ จักวิครับหลายสุดเลย
191
โอ้ย190กว่าบ่ถือว่าบ่ธรรมดาเด้ครับเพราะว่ามันหนักแห้งเนาะครับเนาะเหล้าเหล็กแล้วก็บ่มีลมบ่มีหยัง
ส่งเลยครับ
สุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะไม่เบิ่งน้ำกันครับตอนเพิ่นจุดครับผม
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นสิเอาหูนี่ครับเพิ่นสิ เอาเดียว
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
เจ้าฉบับเนาะพ่อใหญ่ก็
ตะเปียม
พ่อใหญ่เปียมเนาะ บ้านทุ่งไชยนะครับ
เปียมของสี
เป็นกองสีเจ้าฉบับเดี๋ยวไปสิจูเลยครับตอนนี้เสียวจะได้ขึ้นเนาะที่นี่
ไฟอยู่ข้างหลังกอง
อ๋อรออยู่บ่
แต่ว่านี่บ่ชนมื้ออื่นมาเนาะ
ปกติสิจานใหญ่เลยครับแต่ว่าพอ
ทอ3เนาะ
ว่าสิเฮ็ดกันที่หาบังซื่อๆได้มาอยู่
ทอ3นะพอเนาะทอ3บ่เพิ่นผมบ่เคยเห็นนะนี่ทอ เห็นทอ PVC นี่ทอ3เพิ่นครับไฟพี่น้อง
โควิดมาน่าเลยเปิดปีนี้ปีแรกก่อนครับเขาก็สิมาปีต่อไปปีหน้าอาจจะใหญ่ขบวนลำทุกหมู่บ้านเก่าหมู่จังซี่นะปีนี้คือว่าจัดขบวนลำชุดเดียวก่อน เพื่อไม่ให้ประเพณี
คือว่าเขาถือซ้อนกันไว้นี่ก็จุดกลางหันแลนเขาพร้อมกัน
ตัวนี้ของไผของมันเลย
ของไผของมันแย่เลย
แย่เลย
จี้ใส่หูเลย
อันนี้ยังพอพี่ยังเคยเห็นนะ
ซอย
จุดยังขี้เกียจบ่
แม่นครับ
จุดแท่งชนวนบ่
แม่น
โอ้ เอาบ่แม่นมีหูเดียวบ่ผมเพิ่งหูได้ว่ามีสองหู
นี่
สองหูครับ
สองหู
โอ้ผมเคยเห็นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาสิเฮ็ดหูเจาะเบียงกัน
เบิ่งเราเฮ็ดก่อน
มันสิดันไปคนละทางมันสิ เป็นแรงหมุน
เคยเห็นแต่ในทีวีเนาะมันคือเมืองอันนี้ท่อเท่าไหร่นี่ท่อสาม
ท่อสาม
ท่อสามกันเนาะ
หลายหมองแบบมองนี้แบบ เท่ที่สุดนะครับอันนี้
โอ้นั่นชนวนบ่ ชนวนนั่นบ่
สุดยอดนะครับเดี๋ยวมาล่อเบิ่งน้ำกัน พ่อใหญ่ซื้อทีมงานหยังครับมีทีมงานบ่ครับตอนนี้
ก็ โอ้ยก็ว่า โน่จักสิว่าจังไดดอกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะบ่เคยมีซื้อทีมงานหยังนะ
เฮ็ดในชุมชน
เฮ็ดในชุมชนเฮ็ด
เป็นประเพณีเนาะ
เป็นประเพณี
ตามประเพณีในประเพณียังเฮ็ดมาใส่กันตอนนี้เพิ่นตำบลข้างเคียง
ปีละเทื่อเนาะครับเนาะ
มาจากตำบลกล้วยกวางเนาะตอนนี้เนาะ
ท่อนี่เวลาขึ้นไปแล้วเฮาเก็บมาเฮ็ดอีกได้บ่ปีต่อไปบ่ได้บ่
บ่
เสียเลยแม่นบ่
มันก็
คือท่อนี่ต้องเอาใหม่เลยกันเวลา
อ๋อ
ถ้าบังเสียรูปให้
โอ้มันสิใหม่นี่เนาะ
คือมันก็บ่ใหม่ดอกแต่ว่ามันสิบ้างนะ
บ้างกันบ่
เออมันบ้างเขาจะมาเฮ็ดอีก
เฮ็ดบ่ได้
มันอันตรายนะอย่ามันแตกมันหยังนะ
เฮ็ดเป็นก็
ใช้บังไฟ
มันเจาะมันแทงชนวนอยู่ครับตอนนั้น
บ่ไอ้โจบน
โอเคเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนจุดนำกันครับผม
แข่งกับหมู่หนึ่งของ
บ่ได้มันเสียพุ่นก็อาจจนบ่มันปุ่งไปสุดๆก็แดนเลยนี่
เคยเฮ็ดขึ้นได้สูงสุดเวลาเท่าใดบ่รู้
โอ้ย150ก็เคยได้อยู่
150เนาะ
ว่าบางนี่มันสิขึ้นหรือบ่
ฮะคือว่าจังซั่นเนาะ
คืนคืนคืน
ขึ้นนี้เสี้ยนระดับนี้เนาะ
มันสิขึ้นให้
มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันขึ้นได้นี่
โอ้ยลองเซ็นแม่พ่อใหญ่
อัดปัน
ต้องขึ้น
บัดนี้ขี้เกียจที่มันเป็นขี้ข้วยบัดนี้ก็อาจจะเกือบสอดแจ้งยังว่า ใช่หลัก
หาแต่ขี้ต้มเด้อมาใส่เพิ่นไว้บ่ขึ้น
อันบัตรอันบังจูดอันว่านนี่ได้จูดก่อนนี่อันจูดอันบังสุดท้ายได้อันว่านนี่ได้นี่
อันน้อง
อันจูดไปกันนี่
อันว่างบ้านนั้นนะจะเอามาพี่นึงเขาเอาไปจูด
กำมี
เรียนบ้านหนูยาวยังว่าโอ้ย
อันนี้ยังพอมันเกินยังตัวนี้
ลักอกมัน
รักมันบ่
ไว้ตรงบนนี่
อ๋อหมุนเนาะ
ลักเอาไปใส่คุณ
ไอ้หมอยพออยู่บ่ได้มาหยังนะเขา
บ่หูเลย
บ่ได้ฮู้เรื่องเลย
เป็นยังว่าบ่ได้นอนแล้วก็บ่ฮู้หยังเลย
ไฟกำลังแบกไปสู่ฐานนะครับ ทีนี้กันด้วยประมาณ200 เมตร
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อว่าการเอาบั้งไฟขึ้นฐานจุดเพิ่น มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC อยู่ต่างๆประเทศนะ ไปเบิ่งนำกันครับ
รหัส015หมู่6ส่งเข้าประกวด
อันนี้เป็นประเพณีบุญบั้งไฟอยู่
ศูนย์เวลาฐานจุด
บ้านทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อ
เดี๋ยวบางทีมันเอาครับ
ถอยเด้อพี่ถอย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 ก่อน
015
หมู่6จงโชคดี
ถอยไปทางไหนเฮานี่ ตบทางพี่บ่ ไปแล้วพี่น้องโอ้ไปแล้ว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  ไปไปไปครับพี่น้อง
ไปไปไป
โอ้
ไปแล้วจ้า
คัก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 
ไปไปไป
โอ้ยสั้นจริงลีเลยนะครับ สั้นจริงลิงเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องประเพณีบุญบั้งไฟอยู่ ตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับบั้งไฟตะไลนะครับมีอยู่ใน แห่งเดียวของจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นตะไลครับ ตะไลหมื่นครับโอ้หมุนแล้วครับผมนะ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยครับ โอ้ลงเร็วอยู่เนาะ ทอ3นะครับพี่น้องนะหมุนติ้วติ้วเลยครับ หมุนเตียวเตียวเลย เอามาจอที่หัวหน้าเอ้ย ผมไปแล้ว นี่นะครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางบ้านเฮานะครับ คันนี้น่าจะเป็นของนายกมั้งแม่นบ่นี่ เออ ไปมันไปแล้วครับ เฮาลบเพิ่นเนี่ย ฝั่งที่สองเด้อนี่ ฝั่งที่สามแล้วบ่ลูก ฝั่งที่สามแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องวิถีของเฮาเนาะหาอยู่หากินพี่น้องหมดก่อนที่ลงไหลลงหน้า อย่าลืมเด้อปุ๋ยเพชรต้องคิงครับ <laughs> ฝากไว้ให้ในอ้อมกอดของพี่น้องเพชรต้องคิง ปุ๋ยเพชรต้องคิง อันนี้เป็นของนายกอบต.ทุ่งชัยนะครับ ตอนนี้กำลังจุดชนวนแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นจนทะลุฟ้าเลยครับมาที่นี่ ข้างอยู่ฟ้าบุญแล้วครับอย่าฝ่าลงมาเด้อ เออลงมาลงมาลงมาลัง นั่งอยู่บนฟ้าบุญแล้วครับพี่น้อง โอ้ยนั่งแล้วนั่งแล้ว นั่งแล้วนั่งแล้ว พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ล่ะครับ กล้องใช้กล้อง วีโว บ่ชัดเหมือนกล้องมือถือเอ้ยเหมือนกล้องทั่วไป ลงมาแล้วครับ เอา เอา
พี่น้องหันหน้าไปทางหนองคก
เอาบางนี้คาดว่าสิบ่ไปทางหนองแค้นเพราะว่าขึ้นสไตล์การสื่อมันขึ้นคนละสไตล์ ขึ้นเนิบๆจุดเก่า
เป็นเนื่องฐานออกไปแล้ว เนื่องฐานออกไปแล้วว่าฮอดเนาะ เนื่องฐานเอียงไปทาง แก้มลิง โอ้ยท่านผู้ใหญ่ว่าเราใช่
มันเป็นจังไดนี่
เป็นตาเลือดตอนเป็นตาเลือดตอนแท้เป็นตาอิจฉาแท้
เอาเลยขึ้น
เอาละเอาละหามองอยู่มองเศร้า
พลิกความพลิกหงาย
บึบบับบึบบับ
พลิกความพลิกหงายปานสาวซ้ำน้อย
กงมีปัญหาครับกงมีปัญหา กงเป็นกงไม่ไผ่ นั่งได้ปะ อ้าวติดไปที่เรียบร้อย
เอาวงไปตามควัน เอาเข้าชีฟ้าก้อนนี้ไง
คอยโยกค่อยๆลงมาตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับเจ้าอย่าฝ่าวหลายแต่ผู้ใหญ่ว่า
ตัวผู้ขารับจุกกู้จุกกู้เอาเลยบ้านไปอีกเด้อไล่หมู่สิบไปนะ เลยบ้านหมู่สิบไป เลยไปแล้วก็ดึงยาวไปแล้วนั่งอีกแล้วนั่งอีกแล้ว
ก็บาลูก
เจ้าแล้วครับอันละ15 บาท
บ่ตะไลน้อยก็มีเนาะ
ครับแม่แล้วครับ
โอ้ บ่แม่นที่ดอกใหญ่ ตะไลน้อยก็มีเด้อพี่น้อง15 บาท